บ่แม่นเชิญเลยครับ ส่งนะครับ คือลำหน้าไฟนะครับเนาะ ประเพณีอันนี้กำลังเกิดขึ้นนะครับ มีทุกจังหวัดไปแล้วนะครับ ผมก็เลยได้ไปเรียนกลอนลำมา เพราะอาศัยว่าได้ต้อนรับงานในช่วงนี้นะครับเนาะ คือคำเว้าคำสอนของแม่หนูชาวนานะครับ ตอนมีชีวิตอยู่นะครับเนาะ เขียนคำสอนไว้ว่า แม่ผิดบ่ ที่คำสอนแม่เว้าบ่ม่วน แต่แม่เว้าไปอยากให้ลูกพออยู่พอกิน ถ้าผิดแม่ขอโทษลูกๆ สุคน แม่ลาแล้ว ฮักลูกสุคนเด้อ แม่หนูชาวนานะครับ ท่านมีอายุ 75 ปีกับ 2 วันนะครับเนาะ ถึงเป็นแม่ของหลวงพ่อพระครูประภัสวุฒิคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดศรีเจริญ นาโพ ตำบลนาโพเฮานะครับเนาะ ต่อไปนี้ผมทำหน้าที่ลำส่งวิญญาณกันแล้วกันนะครับ พุทธศักราชล้ำเข้าเกต 2000 พุทธองค์ยังมีบ่ได้หนีไปจอย บ่ไปดอยภูขวางภูหลวงกะบ่อยู่ ท่านผู้ฟังจงคำฮู้ เพิ่นตรัสไว้ว่าจั่งใด คราวพระองค์นั้นได้สิไปสู่นิรพาน เอิ้นอานนท์อุบาลีมานั่งลงเคียงไกล อานนท์เอ๋ยน้องอย่าแห่หำไห้ อุบาลีผู้คนปวง ดวงสังขารอ้ายคนแล้วเสียวไว้แม่นบ่ฟัง บ่มีไผสิยับยั้งอ้ายบ่กล่าวนินทาไผ คันอานนท์นิมนต์สิอยู่ไปเป็นล้าน เดี๋ยวนี้มารวิมลแล้ว รับขันเขาตั้งเก้าเทื่อ เวลาเหลืออยู่น้อย อย่ามีข้อคอยระวังใจอานนท์เอ๋ย เดือน 6 เพ็งสิบอกไว้สิไปสู่นิรพาน ทั้งอานนท์อุบาลีให้ชื่นใจไปในเรื่อง อย่าได้เคืองคำของมองใจบาปสิไล ผู้หนึ่งตาย ผู้หนึ่งไข้ มันเป็นเรื่องนั้นบ่ดี ให้คิดเบิ่งคราวก่อนพุ้น พระเจ้าหลวงเป็นแสน เพิ่นนั่นไปนิรพาน บ่ต่าวคืนมาเว้า บ่คืนมาให้มันเศร้า อรหันต์ทุกหมู่เหล่า อานนท์เอ๋ย อ้ายสิหนีจากเจ้า อย่ามีเศร้าแต่อย่างใด อ้ายขอสั่งน้องไว้ให้รีบเร่งทำความเพียร บ่พอเดือนอานนท์สิครบธรรมดวงแก้ว อุบาลีสำเร็จแล้ว แสดงธรรมแทนอ้ายแน่ ยกเอาคันขึ้นซอยแก่ให้คนได้แม่นตื่นโต ให้เขาฮู้ว่าเส้นหนึ่งนั้นไปขุม แห่งชุมชนค่อยกินพวกหมู่เสือสางสาง ทางเส้นสองขอให้คนเสริมสร้าง ไปสวรรค์เมืองแมน บนแสนสันอนาอยู่ เทศน์ให้เขาได้ฮู้สวรรค์นั้นฮอดวางตาย แนะนำเด้อ แนะนำน้องและอ้าย ไผกะสร้างหญิงชาย แนะนำเขาไปตามสาย บ่อนบ่ตายบ่เจ็บท้อง บ่มีเฮวันห้อง คนข้างม้างขาดสี เมืองนิรพานว่านี้ความเจ็บท้องแม่นบ่มี เมืองนิรพานว่านี้การไข้ป่วยบ่มีเลย นกเอ๋ยเว้ยบ่มีขัน นกเขาบ่มีฮ้อง นกเขาท้องเขาตู้ บ่ขันคู่ให้อยากไล่ เมืองนิรพานบ่มีเจ็บป่วยไข้ คือคนไข้เทศน์สั่งสอน ไผอยากไปก็บ่ต้องเดือดร้อน ฮู้ไว้ก่อนหาทางเดิน เป็นแต่เพียงความเพียรส่วนศีลอย่ามีเปื้อน ต้องทำเพียรเสมอหน้า ภาวนาให้เข้าที่ อ้ายลานี้น้องอย่าเศร้า อานนท์เจ้าอย่าสู่มอง อานนท์เอ๋ย บอกเขาเด้อ ขอให้บอกพวกพี่น้องว่าเฒ่าหลวงนิรพาน ธรรมวินัยเป็นครูบ่ได้หนีไปด้วย ธรรมวินัยบ่มีสวย ยังเป็นครูอยู่คือเก่า แม่นแสนปีหมื่นเขาบ่มีสวย ถ้าเข็ดนำ จำไว้เด้อคนเด้อ โอ้ยหนอนะ โอ้ยหนอ โอ้ยละนาพัง นี่ล่ะเพิ่นว่าองค์พุทโธเพิ่นสอนไว้ พระยิ่งใหญ่ในโลกาบ่ทันได้แล้วเด้อครับ บ่ทันได้ส่งวิญญาณอยู่ คือบิดามารดาพระผู้เนาในบ้าน ขออนุญาตเข้าฮ่มเด้อ เปรียบคือพรหมสี่หน้า หาแนวมาเทียบใส่บ่มีแล้ว แม่ผู้มีแต่ให้ลูกจำได้แม่นบ่ลืม คือแม่หนูชาวนาเฮานะครับ ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมหมอลำชัยศรีจะได้อ่านส่งวิญญาณก็แล้วกันนะครับ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตานั้นเวียนตายเวียนเกิด ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง การแต่ครั้งแต่ยังอยู่เป็นคน ก็ยังทำความดีร่วมกับชาวบ้าน บุญแปลงสร้างหาแนวดีหลายปีผ่าน คอยซอยเหลียเวียกบ้านบ่เห็นไว้ดอกใส่ตัว ตัวแรงลาเป็นตัวอย่างแห่งความดีนั้นแล้ว ญาติส่งบุญนี่ก็มีมาหลาย แม่ด่วนไปอาลัยทาน โยมที่บ้านมารับเอา ไปแล้วบ่เห็นสน อยู่ในโลกแม่นสู่คน ตายแล้วดีมีเกิดแก่ โอ้ยน้อพ่อ โอ้ยน้อแม่ สังขาราแท้แต่บ่มีเว้นแต่ละคน เกิดแล้วตายหนีบ่พ้น เกิดแล้วตายหนีบ่พ้น อยู่ในโลกโลกานั้นแล้ว คนทำดีสินำพาสู่สวรรค์แสนสั้น มาร่วมกันวันนี้ย่อมมีตายและมีเกิด สิหาเลิศบ่ได้ย่อมไปแท้ดอกชั่วกาล ขอบคุณแทนเจ้าภาพเด้อทุกทุกท่านที่มาร่วมดอกในงาน นี่คือกลอนลำส่งสการ ให้แม่หนูชาวนา ขอให้ดวงวิญญาณกายขึ้นเมือเมืองฟ้า แดนจตุมทั้งห้าพญายมรักษาด่าน ขอให้ส่งดวงวิญญาณ ในสการมื้อนี้อย่าจำโซ่ดอกใส่ตวน ข้ามแดนหนึ่งอย่าได้ม้วนหวนเต้าขึ้นกลับนั้นแล้ว ฮอดแดนสองแล้วลาลับผ่านไปให้ลมตอง เจ้าอย่าของมาบ้าน อย่าห่วงลูกห่วงหลาน วิญญาณเจ้าให้ไปเที่ยง โอ้ย อย่าได้เถียงปากกล้า ย่านหัวหน้านั้นเพิ่นตี นี่ละเจ้าเพิ่นจังว่าสังขาร ได้แก่โตของเฮามวลหมู่กายหนังเนื้อ ทั้งเสือสิงห์กระทิงช้าง สรรพนามสั้นใหญ่ ของอะไรเกิดขึ้นสังขารแท้แม่นแน่นอน เกิดขึ้นแล้วยังบ่เที่ยงอนิจจัง ภูเขาพังกะยังเพทับหมู่มวลตายด้วย สาวคนสวยบัดยามเฒ่า ย้อนสังขารคนเฮา หนังยานแล้วแก้วกระโดน โอ้ย หัวกะเดินมาเฒ่า ผมเจ้ากะเหลาขาว นี่ละเจ้าเพิ่นจังว่าอนิจจัง บ่มีวันจีรังอยู่นานไปได้ ต้องมีเจ็บต้องมีไข้ ทุกขาตาทุกก้าวย่าง บ่มีทางสิหนุ่มแน่น เกิดมาแล้วย่อมแก่กาล สุขกับทุกข์อยู่คู่ท่าน การเกิดแก่เจ็บตายนั้นแล้ว สูญสลายไปมันยากจนคนไข้ เป็นเศรษฐีมีล้น คนตามการก็ได้อยู่ บ่มีไผสิต่อสู้เฮานั้นว่าบ่ตาย โยมพิบาลมารับเอาตอนท้าย ทั้งเทพทูตเทวัน ไปตามกาลคือกัน บ่ยังเหลือค้าง ตุ๊กตาบ่มีว่าง ทำหน้าที่เสมอตัว มันบ่เป็นของเฮา มวลหมู่กายหนังเนื้อ เป็นเพียงดินหรือน้ำ ไฟลมผสมส่วน บ่ทันนานกะหล่นกวนคืนไว้แม่นที่เดิม เริ่มแต่ต้นเกิดแล้วหล่นคืนดินนั้นแล้ว เลยไปไผไปมัน แตกสลายไปจ่อย อย่าหวังคอยสิคืนได้ ธาตุดินน้ำลมไฟ คืนบ่ได้ไปโคนแห่ง อนันตาเพิ่นแบ่งไว้ไปโคนกำบัดเทื่อตาย คำสามอย่างเป็นคำสอนบ่โหดร้าย แต่เว้าเรื่องสังขาร ตุ๊กตานี้ก็มีมานานแต่โลกาตั้ง อันทุกขังก็คือด้ามอนันตาก็โดยดัง สังขาราคือโลนควร สังขาราคือโลนควร คำแนวนี้ กาจังมี คำแนวนี้ กาจังมี จำไว้แน่คนเอ๋ย โอ้ย โอ้ยนอนะ โอ้ยนอ โอ้ยละนะ สาธุนะครับ ขอบคุณแม่หนูชาวนานะครับ ไปเกิดดีสีสุขก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมหมอลำชัยศรีทำหน้าที่ส่งวิญญาณให้คุณแม่ไปเกิดดีสีสุขแล้วเด้อ สาธุนำกันเลยครับเด้อ